สวัสดีครับ พบเจอกับผมนะครับโบซื้อขายรถยนต์มือ2นะครับ วันนี้เจอกันในวันที่ 7 กรกฎาคมนะครับคุณลูกค้า วันนี้ต้องขออนุญาตบอกไว้เลยว่ามาอีกแล้วนะครับกับ รถบ้านราคาหลักหมื่นราคาที่จับต้องได้นะครับคุณลูกค้าราคาเบาๆนะครับผมเชื่อเหลือเกินว่าหลายๆคนหลายๆท่านนะครับสามารถเป็นเจ้าของได้ง่ายๆนะครับตัวนี้ราคาเบาๆนะครับคุณลูกค้า ตัวนี้เป็นHonda Civic Dimension นะครับจดทะเบียน 2544 นะครับหรือว่าเป็นรถยนต์ปี 2001 นะครับคุณลูกค้าเป็นเกียร์ออโต้นะครับเกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อกรถบ้านแท้นะครับไม่เคยชน1,000,000%และก็ไม่เคยติดตั้งแก๊สมาก่อนด้วยนะครับ ตัวนี้มาพร้อมเอกสารครบพร้อมโอนได้เลยนะครับและก็พรบภาษีไม่ขาดนะครับคุณลูกค้านะฮะบอกไว้เลยว่ารถคันนี้สวยมากๆเลยนะครับคุณลูกค้าสวยมากๆเลยนะครับโอเคครับถ้าทุกท่านพร้อมแล้วนะครับผมขออนุญาตนำพาคุณลูกค้าทุกคนทุกท่านที่น่ารักนะครับเข้ามารับชมการรีวิวถ่ายคลิปนะครับด้านนอกด้านในด้านซ้ายด้านขวานะครับมากันเลยครับคุณลูกค้านะฮะ สวยๆเลยนะครับหลังจากที่ผมล้างอาชีพ แล้วก็ขัดเคลือบสีให้ใหม่เอี่ยมเลยนะครับตอนนี้เงาวับเลยนะครับคุณลูกค้านะครับ ล้างอาฉีดห้องเครื่องช่วงลงช่วงล่างให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ดูดฝุ่นลงแว็กนะครับแล้วก็เรื่องของสีภายนอกเนี่ยขัดสีให้เลยนะครับสวยงามมากๆเลยนะครับคุณลูกค้านะฮะ สีได้เป็นสีเดิมนะครับคุณลูกค้าสีไม่มีโป๊ะมานะครับสีเดิมบางทั้งคันเลยนะฮะลูกค้าดูข้างหน้าได้นะครับผม สวยๆเลยนะครับลูกค้าตาไฟ ไม่มีเหลืองนะครับผมตาไฟสว่างไสวนะครับแบบนี้เลยนะครับ สวยๆเลยนะครับคุณลูกค้าที่น่ารักครับผม นะฮะ เรื่องของสีสันนะครับสีจะได้ความเดิมได้ความบางนะครับคุณลูกค้า สีไม่แตกนะฮะคุณลูกค้าสีไม่มีแตกนะครับผมนะครับสวยๆเลยนะครับ เครื่องผมให้ดีมากเลยนะครับคุณลูกค้าเครื่องช่วงล่างผมให้ดีมากเลยรถคันนี้นะครับแอร์เย็นฉ่ำเย็นเจี๊ยบเลยนะครับนะฮะ รถพร้อมใช้งานนะครับคุณลูกค้าย้ำว่ารถคันนี้พร้อมใช้งานนะครับ ซื้อไปก็ไม่ต้องซ่อมนะครับสามารถที่จะใช้งานได้เลยนะครับสามารถที่จะเดินทางขึ้นเหนือล่องใต้ได้อย่างสบายๆนะครับ เมื่อวานนี้ขออนุญาตอัปเดตให้คุณลูกค้าได้ทราบนิดนึงนะครับเมื่อวาน ผมได้นำ Toyota Exia สีเขียวนะครับผม ป้ายทะเบียนชัยภูมินะครับไปส่งให้กับคุณลูกค้านะครับที่จังหวัดยโสธรนะครับกลับมาถึงโคราชเมื่อคืนก็ ประมาณตี 3นะฮะคุณลูกค้านะฮะ เมื่อวานนี้ก็ลูกค้าประทับใจมากนะครับ เห็นรถตัวจริงแล้วก็โอ้โหบอกว่ารถสวยถูกใจนะครับผมยังไงก็ กราบขอบพระคุณลูกค้าอีกสักหนึ่งรอบนะครับผมแล้วก็ลูกค้าก่อนหน้านั้นด้วยนะครับผมที่ได้เข้ามาซื้อรถนะครับจากโบซื้อขายรถยนต์มือสองนะครับโอเคมาต่อกันด้วยเรื่องราวของรถคันนี้นะครับคุณลูกค้านะฮะ สวยๆเลยนะครับคุณลูกค้านี่ครับ ได้ความเดิมนะฮะคุณลูกค้าสีเดิมนะครับผมนะครับเงาฉ่ำๆเลยเพราะว่าผมขัดสีให้นะครับผม นี่เลยครับคุณลูกค้าสวยมากๆเลยนะครับเรื่องของหลังคาคุณลูกค้าหลังคามันจะมีด่างๆบ้างนิดหน่อยนะครับ อันนี้บ่งบอกว่าเป็นรถเดิมๆนะครับผมลูกค้ารถเดิมๆบางๆนะฮะนะครับ ก็จะมีแค่ชิ้นส่วนบนหลังคานะครับคุณลูกค้าที่มันด่างๆนะครับผม รถคันนี้ เจ้าของเดิมเนี่ยเสียดายมากเลยนะครับคุณลูกค้าแต่ว่าสาเหตุที่ขายคือรถที่บ้านเนี่ยมันมีหลายคันนะครับผมนะฮะที่จอดรถไม่เพียงพอนะครับเจ้าของเดิมก็ ใจหนึ่งก็ไม่อยากขายแต่ว่า ถ้าไม่ขายก็คือรถคันนี้ต้องจอดอยู่นอกบ้านนะครับเขาก็เลยเกิดความแบบว่า เกิดความเป็นห่วงรถคันนี้นะครับผมกลัวว่าไม่ได้ใช้แล้วมันจะโทรมนะครับก็เลยตัดสินใจขายนะครับผมนะฮะ คุณลูกค้าที่ซื้อรถคันนี้ไปนะครับคุณลูกค้าจะได้เป็นรถบ้านแท้นะครับผมนะฮะผมซื้อตรงจากเจ้าของโดยตรงเลยนะครับนะฮะสวยๆเลยคุณลูกค้านะครับผมอยากจะให้คุณลูกค้าได้รถดีๆเอาไว้ใช้งานกันนะครับผมนะฮะ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับคุณลูกค้า ไม่มีคำว่าผิดหวังนะครับ Honda Civic Dimension นะครับตัวนี้ตัวขับดีนะครับคุณลูกค้าขับดีมากนะครับแล้วก็ จะค่อนข้างที่จะเซฟเรื่องของน้ำมันนะครับผมไม่เปลืองนะครับคุณลูกค้าไม่เปลืองเลยนะครับผมประหยัดมากๆด้วยนะครับรถขับดีด้วยนะครับคุณลูกค้าตระกูล Honda เนี่ยไม่ต้องห่วงนะครับรถขับดีแน่นอนนะครับผมนะฮะโอเคนะฮะเรื่องของสีสันนะครับคุณลูกค้าผมให้ได้ถึง 80% เลยนะ ฮะ นะครับผมสีรอบคันเนี่ยก็จะมีริ้วรอยบ้างเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองนะครับตามอายุการใช้งานนะครับนะฮะโอเคนะครับเรื่องของสีผมให้80เลยนะครับผมครับเครื่องช่วงล่างโอ้โหสุดยอดมากๆนะครับคุณลูกค้าเครื่องดีเครื่องนิ่มนะครับเครื่องดีเบรกดีช่วงล่างดีนะครับผมสามารถที่จะนำพาคุณลูกค้าไปได้ทุกที่ที่คุณลูกค้าอยากจะไปนะครับ โอเคด้านนอกผ่านไปนะครับต่อไปผมจะขออนุญาตนำพาคุณลูกค้านะครับมาชมบรรยากาศภายในห้องโดยสาร คุณลูกค้าดูได้เลยครับผมโอ้โหสวยเลยนะครับ เงาฉ่ำๆเลยนะครับคุณลูกค้า นี่ครับระบบไฟฟ้าใช้งานได้ครบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นกระจกตรงประตูนะครับ4ประตูนะครับสามารถขึ้นลงครบนะครับแล้วก็เป็น กระจกมองข้างนะครับสามารถปรับสูงต่ำซ้ายขวาได้นะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูด้วยนะครับ นะฮะคุณลูกค้าขออนุญาตเอาถุงลงก่อนนะครับ นะครับตัวนี้จะเป็นเบาะผ้านะครับเบาะผ้ากำมะหยี่เดิมแท้จากโรงงานนะครับคุณลูกค้านั่งนุ่มสบายเลยนะครับแล้วก็จะมีหมอนรองคอมาให้ด้วยนะครับผมนะครับภายในสวยมากนะครับคุณลูกค้าภายในผมให้สวยเลยนะครับ บอดี้คอนโซลข้างหน้าเนี่ยนะฮะคุณลูกค้าครบเลยนะครับ ไม่มีชำรุดไม่มีแตกหักนะครับเครื่องเสียงใช้งานได้นะครับผม เล่น USB ได้นะครับผมมีช่องเสียบ USB นะครับแล้วก็ฟังวิทยุได้นะครับผม นะครับเป็นเกียร์ออโต้นะครับผมสวยเลยนะครับคุณลูกค้าภายในผมให้สวยเลยนะครับเดี๋ยวเราดูเพดานกันบ้างนะครับ นี่ครับผมเพดานเนี่ยไฟเพดานนี่ติดทุกจุดนะครับคุณลูกค้านะครับผม นะฮะโอเคข้างหน้าฝั่งซ้ายผ่านไปนะครับ ต่อมาครับคุณลูกค้า มาชมบรรยากาศภายในห้องโดยสารประตูหลังฝั่งซ้ายกันบ้างครับ นี่เลยครับผม นี่เลยครับผมสวยๆเลยนะครับฟิล์มลูกค้าจะได้เป็นฟิล์ม Hi-Kool ด้วยนะครับผม ฟิล์ม Hi-Kool อย่างดีนะครับสามารถที่จะสู้กับแดดได้อย่างสบายๆนะครับ ตัวนี้กว้างขวางนะครับคุณลูกค้านั่งภายในแล้วไม่อึดอัดนะครับ นะฮะท่านใดที่ มีสมาชิกในบ้านหลายๆคนก็สามารถขึ้นได้นะครับ 4-5 คนนี่สบายเลยนะครับผมนะครับตัวนี้ body จะกว้างนะครับผมนั่งสบายไม่อึดอัดนะครับ นะฮะ ดูข้างหน้ากันอีกรอบครับคุณลูกค้า ย้ำว่ารถคันนี้เป็นรถบ้านแท้นะครับคุณลูกค้ารถบ้านแท้ 1,000,000% เลยนะครับท่านใดได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับลูกค้า นะฮะช่วงนี้หน้าฝนแล้วนะครับลูกค้าหารถดีๆไว้ใช้งานสักหนึ่งคันนะครับ รถคันนี้ผมการันตีให้ได้เลยนะครับว่า ได้รถบ้านรถเดิมๆนะครับผมไม่มีชนหนักไม่มีจมน้ำไม่มีพลิกคว่ำมาแน่นอนนะครับคุณลูกค้านะครับ นี่เลย ถ้าคุณลูกค้านะถ้าคุณลูกค้าซื้อไปแล้วลูกค้าตรวจสอบเจอว่ารถคันนี้เคยติดแก๊สมานะครับหรือว่าจะ เคยพลิกคว่ำเคยชนหนักมาเนี่ยถ้าลูกค้าแบบว่าไม่พอใจเนี่ยขายคืนให้กับผมได้เลยผมซื้อคืน เต็มราคาที่เราซื้อขายกันด้วยนะครับผมนะฮะ นี่ครับคุณลูกค้าก่อนที่จะชมบรรยากาศภายใน ฝั่งขวาผมอยากจะให้ดูข้างนอกอีกรอบหนึ่งครับ สวยจริงๆนะครับคุณลูกค้าสวยมากๆเลยนะครับ Honda Civic Dimension นะครับโอเคป่ะเข้าไปชมข้างในกันต่อครับฝั่งขวาด้านหลังครับ นี่เลยนะครับผมนะฮะ สวยๆเลยนะครับ นี่เลยฮะ เบาะสะอาดมากลูกค้าข้างในคือสะอาดมากเลยและสวยด้วยนะครับคุณลูกค้านะฮะ เบาะก็จะมีที่กั้นนะครับที่กั้นผู้โดยสารนะครับระหว่างซ้ายกับขวานะครับแล้วก็ยังมีที่วางแก้วให้ด้วยนะครับผม เบาะนี่นุ่มเลยนะครับคุณลูกค้า เบาะนุ่มๆแอร์เย็นฉ่ำๆโอ้โหลูกค้าสบายมากๆเลยเวลาเดินทางไปไหนมาไหนนะครับ นี่เลยครับผม โอเค ต่อไปครับประตูฝั่งคนขับ ประตูฝั่งคนขับครับคุณลูกค้านี่เลยครับผม สวยงามเลยนะครับ นี่เลยครับเบาะฝั่งคนขับนะครับ เบาะไม่มีฉีกขาดนะครับคุณลูกค้า นะครับ สภาพดีเลยนะครับผม นะครับ นี่เลยครับพวงมาลัยไม่ช้ำนะครับผม ระบบเรือนไมล์นี่ขึ้นครบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นความร้อนรอบเครื่องความเร็วนะครับแล้วก็ เข็มวัด น้ำมันนะครับผมขึ้นครบเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดหัวเปิดท้ายให้คุณลูกค้าได้ดูก่อนครับ เดี๋ยวเราค่อยมาสตาร์ทเครื่องทีละลำดับทีละขั้นตอนนะครับ เดี๋ยวเราไปชม บรรยากาศ ฝากระโปรงหลังกันก่อนนะครับคุณลูกค้า มาเลยครับ นี่เลยครับเปิดกระโปรงเนี่ยมันก็จะเด้งขึ้นมาเองนะครับผม ฝาหลังคือขาวสวยมากนะครับคุณลูกค้าเปิดขึ้นมานี่ขาวจั๊วะเลยนะครับผม นะครับนวลๆนะครับ สวยมากเลยสะอาดมากๆเลยนะครับ ผมบอกว่านี่คือรถบ้านนะครับคุณลูกค้า นี่ครับ ภายในตรงนี้ก็ไม่โป๊นะครับผมนะครับ สวยงามเลยนะครับผมกว้างขวางสามารถที่จะใส่ของได้อย่างเยอะเลยนะครับคุณลูกค้า โอเค ต่อไปดูยางไหลกันครับ ยางไหลมีให้ครบคันเลยทีเดียวนะครับแล้วก็จะมีแม่แรงมีเครื่องไม้เครื่องมือให้ครบเลยนะครับผมเดินทางไปไหนมาไหนไม่ต้องกังวลว่ายางจะแตกนะครับผมถึงแม้ว่าแตกได้เนี่ยคุณลูกค้าสามารถ ที่จะช่วยเหลือตัวเองได้นะครับผมปึ๊บโอเค เรียบร้อยนะครับผมภายนอกภายในนะครับผมแล้วก็ ที่เก็บยางอะไหล่ด้านหลังนะครับต่อไปนะครับเราไปชมชิ้นส่วนภายในห้องเครื่องกันดีกว่าครับคุณลูกค้านะครับ มาลุ้นกันนะครับว่ารถสวยๆแบบนี้จะอยู่ได้กี่วันแล้วลูกค้าจังหวัดไหนจะได้ไปครอบครองนะครับผมนะฮะ กับรถสวยๆแบบนี้นะครับราคาจับต้องได้แน่นอนนะครับคุณลูกค้า 60,000 กว่าบาทนะครับผม ไม่ถึง 70,000 นะครับไม่ถึง 70,000 บาทนะครับใบให้นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวท้ายคลิปผมจะแจ้งนะครับเดี๋ยวท้ายคลิปผมจะแจ้งเรื่องของราคานะครับ มา เรื่องของเครื่องยนต์นะครับผมฝากระโปรงเดิมนะครับผมเดิมๆจากโรงงานนะครับสติกเกอร์ก็ยังอยู่นะครับผมนะครับ แผ่นเพจยังอยู่ครบนะครับแผ่นเพจอยู่ครบเลยนะครับผมแก้มเดิมๆนะครับคุณลูกค้า แก้มเดิมๆเลยคานหน้าเดิมๆนะครับสติกเกอร์มอกยังอยู่นะครับเดิมจากศูนย์นะครับ หมายเลขยังอยู่นะครับผมนี่ครับผม นะครับสติกเกอร์ยังอยู่นะครับ นี่เลยครับผม หมายเลขเครื่องตัวนี้จะเห็นได้ชัดเจนมากเลยจะอยู่ตรงนี้นะครับคุณลูกค้าจะอยู่ตรงปลายนิ้วที่ผมชี้นะครับผมแล้วก็หมายเลขตัวถังจะอยู่ตรงนี้นะครับผมนะครับผมเห็นได้ชัดเจนกันเลยทีเดียวนะครับ โอเคลำดับต่อไป เราไปสตาร์ทเครื่องเพื่อ ที่จะได้รับฟังเสียงเครื่องยนต์กันดีกว่านะครับคุณลูกค้านะฮะบอกได้เลยว่าเครื่องดีมากๆนะครับ เครื่องเงียบกริบเลยนะครับคุณลูกค้า ครับรถสวยๆนะครับ ย้ำเลยว่าถ้าท่านไหนที่ได้ไปนะครับไม่ผิดหวังแน่นอนลูกค้าจะคุ้มค่าคุ้มราคากับเม็ดเงินที่ต้องจ่ายให้กับผมอย่างแน่นอนนะครับ เนี่ยครับเครื่องยนต์ติดไปแล้วผมขออนุญาตนั่งในรถสักครู่เดียวนะครับผม ขออนุญาตเปิดแอร์ก่อนนะครับนี่เลยครับผม แอร์เย็นฉ่ำเลยนะครับคุณลูกค้าเวลาที่ลูกค้าเปิดแอร์นะอันนี้ก็คือเปิดพัดลมนะครับเนี่ยพัดลม1 2 3 4นะครับความแรงลูกค้าสามารถที่จะเลือกได้ตาม ความต้องการของลูกค้านะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นอุณหภูมินะครับสามารถที่จะปรับได้ตามความต้องการของเรานะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น AC ลูกค้าต้องกดให้ไฟเขียวๆตัวนี้มันขึ้นนะครับ ถ้าอย่างนี้อย่างเงี้ยนะฮะกดปุ๊บแล้วไฟเขียวไม่ขึ้นนี่แอร์จะไม่เย็นนะฮะต้องกดให้ AC ให้ไฟตรงกลาง AC มันขึ้นนะครับผมแล้วความเย็นมันก็จะฉ่ำเลยนะครับ มาต่อด้วย เรื่องของระบบเรือนไมล์นะครับ เข็มความร้อนขึ้นปกตินะครับผม ความรอบเครื่องขึ้นปกตินะครับ ความเร็วขึ้นนะครับผมน้ำมันขึ้นนะครับผมตัวนี้ไมล์อยู่ที่ 250,000นะครับเป็นรถบ้านรถแท้ไมล์เดิมล้านเปอร์เซ็นต์แน่นอน2ล้านเปอร์เซ็นต์3ล้านเปอร์เซ็นต์ผมก็ให้ได้นะครับผมนะครับเป็นรถบ้านแท้นะครับผมนะฮะ สวยๆเลยนะครับคุณลูกค้าชมภายในกันอีกรอบหนึ่ง นี่ครับ body ข้างหน้าที่อยู่ข้างหน้าเราก็เปรียบเสมือนหน้าตานะครับคุณลูกค้า พอเราเข้ามาเนี่ย พอรถมันสวยเราก็อยากขับใช่ไหมฮะ <laughs> พอรถไม่สวยนี่เราก็ไม่อยากขับเหมือนกันนะ ฮะคุณลูกค้านะครับ พอเปิดเข้ามาแล้วโอ้โห สวยจังเลยน่านั่งจังเลยอย่างเงี้ยอะไรเงี้ยนะฮะคุณลูกค้า อันนี้คือแบบนั้นเลยนะฮะเนี่ยครับ สวยเลยครับผม ข้างในคือให้สวยมากสะอาดมากนะครับน่านั่งน่าสัมผัสมากๆเลยนะครับ โอเค กระจกผมทำให้ดูเลยนะครับกระจกซ้ายหน้า ปึ๊บนี่นะครับขึ้นลงครบปกตินะครับโอเค กระจกหลังซ้ายครับ โอเคลงไปแล้วนะครับ แล้วก็มาดูกระจก ฝั่งขวากันครับ ค่อยๆดูครับเดี๋ยวลูกค้าจะเวียนหัวนะครับถ้าเวียนหัวต้องขออภัย ฝั่งคนขับนะครับขึ้นลงครบปกตินะครับโอเคข้างหลังฝั่งคนขับครับ โอเคขึ้นลงครบปกตินะครับนี่ครับชัดเจนเลยนะครับ แล้วก็กระจกมองข้างสามารถปรับได้นะครับ LR ซ้ายขวานะครับผมจะปรับฝั่งขวาก่อนนะเลื่อนมาที่ R นะครับ ลูกค้าดูกระจกมองข้างนะ เนี่ยครับผมโอ้โหครบครันเลยระบบไฟฟ้าเนี่ยสามารถใช้งานได้ครบทุกจุดกันเลยทีเดียวนะครับ นี่เลยโอเคขออนุญาตปรับเข้ามาในตำแหน่งที่ ให้ตรงกับตอนที่ผมขับก่อนเดี๋ยวลูกค้าถ้าไม่ตรงยังไงค่อยๆไปปรับใหม่นะครับต่อไปผมจะปรับฝั่งซ้ายนะครับเราก็เลื่อนไปที่ L นะครับผมโอเค ลูกค้าลองชมลองมองที่กระจกมองข้างนะ นี่เลยครับผมนี่เลยนะครับซ้ายสุด ต่ำ สูง ขวาก็คือเข้ามาหาตัวเรา นี่เลยครับผมโอ้โหอำนวยความสะดวกสบายให้แก่ผู้ขับขี่นะครับผม นะฮะปรับเอาเลยนะครับต้องการแบบไหนนะครับผมสูงต่ำซ้ายขวาแล้วแต่คุณลูกค้าชอบเลยนะครับโอเคลำดับต่อไปไปฟังเสียงเครื่องใกล้ๆแล้วก็ผมจะดึงที่วัดน้ำมันเครื่องขึ้นให้คุณลูกค้าได้ดูนะครับผมบอกได้เลยว่าเยี่ยมยอดมากๆเลยโอเคไปครับ มากันเลยครับ โอ้โหลูกค้า เสียงเครื่องนี่คือเงียบสนิทเลยนะฮะ แต่ก่อนนี่ราคาโอ้โหราคาแรงน่าดูนะครับคุณลูกค้า นะฮะตอนนี้ราคาต่ำกว่าแสนนะครับผม ต่ำกว่าแสนมากๆเลยแล้วเป็นราคาแบบว่าเทียบเท่ามอเตอร์ไซค์นะครับผม เดี๋ยวผมจะดึงที่วัดน้ำมันเครื่องขึ้นนะ อึ๊บนี่เลย ดึงสุดไปเลยนะครับ ปึ๊บ โอ้โห เครื่องสุดยอดนะครับเครื่องไม่พ่นไม่ไอและก็ไม่ควันนะครับไม่มีสะดุดนะครับเดินเรียบมากๆเลยนะครับลูกค้าลองฟังเสียงเครื่องนะ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตปิดฝากระโปรงก่อนนะครับ เรียบร้อยครับผมคุณลูกค้าครับนี่คือการรีวิวถ่ายคลิปนะครับ Honda Civic Dimension ปี 2001 นะครับเกียร์ออโต้นะครับคุณลูกค้าเกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อกนะครับรถบ้านแท้นะครับผมไม่เคยชนหนักไม่เคยติดตั้งแก๊สมาก่อนด้วยนะครับผมสภาพสวยพร้อมใช้งานได้เลยนะครับเดินทางขึ้นเหนือล่องใต้ได้อย่างสบายๆหายห่วงเลยทีเดียวนะครับ ราคาคันนี้นะครับคุณลูกค้าจับต้องได้แน่นอนนะครับผมจับต้องได้อย่างแน่นอนนะครับผมอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานะครับหรือว่าเมืองโคราชนะครับลูกค้าสามารถที่จะมาทดลองดูรถแล้วก็ลองขับได้นะครับผมนัดวันนัดเวลาเข้ามาหาผมได้เลยโดยที่ไม่ต้องมัดจำให้ผมสักบาทเดียวนะครับผมและก็ ลูกค้าที่อยู่ต่างพื้นที่ต่างจังหวัดนะครับผมอยากจะได้แต่ว่าโอ้โหทำยังไงดีไม่มีเวลาเดินทางมารับนะครับผมไม่ใช่ปัญหาเลยผมมีบริการจัดส่งให้คุณลูกค้าได้ถึงหน้าบ้านหน้าเรือนส่งได้ทุกวันทุกเวลาลูกค้าอยากให้ผมส่งเวลาไหนโทรเข้ามาที่ 085 575 4369 add LINE ขอข้อมูลเพิ่มเติมแล้วก็ วิดีโอคอลดูรถสดๆได้ที่ 083 0005 440 ลูกค้าสามารถ add เข้ามาได้เลยนะครับ และก็ถ้าผมไปส่งให้คุณลูกค้าลูกค้าไม่ต้องกังวลเลยนะครับผมเรื่องของเงินเนี่ยลูกค้ารอจ่ายให้กับผมตอนที่ผม นำรถไปส่งให้คุณลูกค้านะครับเห็นรถแล้วค่อยจ่ายเงินนะครับผมนะครับลูกค้าไม่ต้องกังวลว่าจะโดนแบบว่ากลัวแบบว่า มัดจำไปแล้วไม่มีการส่งรถอะไรเงี้ยไม่มีแน่นอนนะครับคุณลูกค้านะฮะ เพราะว่าโบซื้อขายรถยนต์มือสองเนี่ยไม่เคยทำให้คุณลูกค้าผิดหวังนะครับผมโอเคแล้วก็รถคันนี้นะครับผมจัดจำหน่ายอยู่ที่ราคา 69,000 บาทนะครับผม 69,000 บาทเอกสารครบโอนพรบภาษีไม่ขาดรถพร้อมใช้งานนะครับผมลูกค้าสนใจโทรเข้ามาได้เลยนะครับ 0855754369 นะครับ วันนี้นะครับผมต้องขออนุญาตกราบลาไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปและก็คันต่อไปนะครับผมมาดูกันนะครับว่ารถคันนี้จะอยู่ได้กี่วันนะครับถ้ารถคันไหนที่ขายออกไปแล้วผมจะมีการวงเล็บข้างหน้าชื่อว่าขายแล้วนะครับถ้าขณะที่ยังไม่มีการวงเล็บก็หมายถึงว่ายังไม่ได้ขายนะครับผมโอเควันนี้ไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปและก็คันต่อไปไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ